มันจะเริ่มเร็วขึ้น
สวัสดีทุกคน วันนี้ กระโตจะมาโชว์สกิลเล่นสกูตเตอร์ <laughs> ไอ้เทพสกูตเตอร์ใช่ไหมโต้อะ
ปะเจ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอาแบบแรงๆดิ แบบแรงๆอ่ะ เอา แบบแรงๆเลยนะ โชว์ให้เขาดูหน่อย โอ้โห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 เร็วมากอือหือเอ้ยจะเข้าบ้านคนแล้ว <laughs> โอ้ไปไหนนะเอ้า <laughs> ว้าวโอ้โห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 เร็วจริงเร็วจริง โอ้โหโอ้โหยกขา ยกขาข้างนึงด้วยไหนตีตีวงเป็นวงกลมดิทำเป็นวงกลมได้ไหม เลี้ยวแบบวนวงกลมอ่ะ โอ้โหโอ้โห ได้แค่นี้ เอาแบบเท่ๆหน่อยดิแบบ แรงๆอ่ะ
ว่าผี
กลัวผีอะไรเหรอไม่มีผีหรอก ไปเลย โอ้โหไปแล้วเนี่ยเขาโอ้โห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 ไม่มองทางแล้วบ้านคนนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำท่าอะไร เออเต้นโชว์เต้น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 โชว์อ่ะเอา
เอาไง
เอางอยด้วยโอ้โห โอ้โห ว้าวว้าวว้าวโอ้โหโอ้โห ยกล้อได้ไหมทำแบบยกล้อได้ไหม เฮ้ย ไหนยกล้อให้ดูดิ
เราไม่ขึ้น
<laughs> เอาแบบแรงๆเลย เฮ้ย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 ถ่ายไม่ทันเลยโอ้โหโอ้โห
ดูดิเฮ้ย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 
โอ้โหเร็วมากโอ้โหโอ้โห โอ้ยกลัวผีเลยเหรอ ดูดูขึ้นบนเนินได้ไหม โชว์บนเนินดินี่มาดูตรงนี้ตรงนี้มาฝั่งนี้ดิเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขึ้นบนสะพานโอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันไหลแรงนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย สำหรับใครที่อยากเล่นสกูตเตอร์ แบบน้องกระโต้เนี่ยก็ ถ้าเป็นเด็กเล็กนี่โต้แนะนำให้ใส่หมวกกันน็อกด้วยใช่ไหมโต้ ไม่ใส่เหรอ
ไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ มันปลอดภัยเหรอ มันอันตรายสำหรับคนเล่นไม่เป็นเราก็ต้องให้เขาใส่หมวกกันน็อกด้วยดิใช่ป่ะ
อ้าว
แล้วก็ต้องมีสนับแข้ง แล้วก็สนับศอกด้วยใช่ไหมป้องกันไว้
เอาไม่ต้องมี
เพราะว่าถ้าเกิดล้มมาเนี่ยมันจะมีเลือดไงแต่อย่างกระโต้เก่งแล้วไงเล่นจนชำนาญแล้วอ่ะ การที่จะล้มเนี่ยยากมากแต่เมื่อก่อนนี่แบบโอ้โห ได้เลือดกันแทบทุกวันใช่ไหมโต้ โอ้โหไปโชว์ให้เพื่อนดูอีกรอบดิโอ้โหแรงมากเลยเหรอ โอ้โหเข็นมาไหมเอาไหม เอาใหม่นะทีนี้โต้จะโชว์ลงสะพานไปเลยใช่ไหม เอาเลย หนึ่งสองสามโอ้โหเฮ้ย โอ้ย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 มันแรงเกินไปหรือเปล่าโอ้โห มาทางนี้รถมามาทางนี้หลบมา โอเคหลบรถด้วย ฮู้โอ้โหแรงมากเลย โอ้โหโอ้โหไปแล้ว เฮ้ยโต้รถเกือบเกือบแล้วนะอย่าออกถนนนะเวลาเล่นน่ะต้องระวังรู้ไหม เออ อยู่เลนตะกี้เนี่ยมันต้องอยู่อีกเลนนึง โผล่มาเดี๋ยวรถชนนะยุ่งเลย สำหรับน้องๆหนูๆที่อยากจะเล่นสกูตเตอร์นะฮะ ก็ระมัดระวังเรื่องรถลาด้วยนะเพราะบางทีเราเล่นไปแล้วเราไม่ เราเราไม่ทันระวังยังไงก็ต้องมี คุณพ่อคุณแม่นะฮะคอยกำกับดูแลด้วยนะครับเวลาลูกเล่นเพราะบางทีเขาไม่ทันไม่ทัน ระวังอยู่แล้ว อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยขอขอแบบแรงๆหน่อยสิ เฮ้ยเฮ้ยนี่ท่าอะไรอ่ะ โอ้โหท่าใหม่อ่ะ <laughs> ท่าย่องย่อง เฮ้ยเฮ้ยท่าย่องย่องท่าย่องย่อง <laughs>